วันนี้ ผมประชุมกรรมาธิการมาตลอดทั้งวันนะครับ เพิ่งเสร็จเดี๋ยวนี้ เลย ไม่ได้ฟังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเลยนะฮะ แต่ก็เห็นคนในกรรมาธิการเจ้าหน้าที่นะ ทุกคนสนใจเรื่องนี้มากเลยนะฮะ แต่เราในฐานะประธานต้องควบคุมการประชุมนะฮะ แล้วก็ดำเนินการการประชุมให้เป็นตามระเบียบวาระก็ เลยไม่ทราบรายละเอียดนะครับ แต่วันนี้ก็ ก่อนที่จะ ให้พวกน้องๆถามกัน คือปกติอาจจะต้อง ชี้แจงข้อเท็จจริงให้ท่านฟังใช่ไหมฮะ แต่เนื่องจากผมไม่ได้ฟังคำวินิจฉัยของศาลเลย ว่าเป็นยังไงผมแต่รู้ข้อเท็จจริงของผมที่นำสู่ศาลเนี่ยนะ ท่านอยากจะถามอะไรก็ถามนะฮะแล้วผมก็จะพยายามตอบ <coughs> ให้ได้ข้อเท็จจริงมากที่สุดแต่ก่อนอื่นก็ต้อง ขอขอบพระคุณศาลรัฐธรรมนูญนะครับที่ ยังทรงไว้ซึ่ง ความยุติธรรม เพราะพี่น้องประชาชนอยากได้รับคำตอบนี้มา เป็นเวลา1 ปีเต็มๆเลยนะครับ ในวันนี้ก็ได้เป็นสิ่งที่พิสูจน์แล้วว่าศาลยังมีความยุติธรรมอยู่ถึงแม้ก่อนหน้านี้อาจจะมีคำวินิจฉัยของศาลนะครับในเรื่องอื่นๆที่ประชาชนไม่เห็นด้วย เยอะแยะนะครับแต่วันนี้ก็ศาลได้ให้ความเชื่อใจมั่นใจกับพี่น้องประชาชน นะครับ น้องๆใครอยากถามอะไรเชิญครับ
ขั้นตอนหลังจากที่พอคุณสิระพ้นจากตำแหน่งไปแล้วครับขั้นตอนต่อไปเอง ทางตัวท่านเองจะมีการยื่นให้แบบมีการเรียกเงินคืนเงินเดือนคืนนะครับของทางคุณสิระอะไรหรือเปล่าครับตอนนี้
ครับ
ขั้นตอนต่อไป
คือต้องเข้าใจอย่างนี้ครับ คือผมก็มีหน้าที่ยื่นคำร้อง นะผ่านท่านประธานสภา ท่านประธานสภาก็ไป ส่งไปถึงศาลรัฐธรรมนูญ ท่านคงจะจำได้คำร้องผมฉบับแรกก็ถูกตีตกไป เนื่องจากว่า <coughs> เขาต้องใช้เสียงหรือสสเนี่ย1 ใน 10นะ1 ใน 10ก็48 49 คนเลยเท่านั้นถ้าจำนวนสสนะฮะถ้าสสเต็มก็50ที่สสไม่เต็มก็48 49แล้วก็หาไว้ประมาณ58คือไม่ตั้ง10 เสียง พอส่งไป นะ ก็พูดง่าย จะทำอะไรก็แล้วแต่แจกกล้วยแบบผมไม่รู้หรอกนะครับ ก็มีทนถอนไว้จนเสียงไม่พอนะครับ พอเสียงไม่พอ ผมก็ต้องยื่นใหม่ต้องรวบรวมรายชื่อใหม่ ที่พรรคเพื่อไทยก็เกรงจะเสียชื่อดิเพราะผู้ที่ถอน เป็นเพื่อไทยอย่างนั้นนะฮะ ก็เลยระดมมากันใหญ่เลยรวมทั้งผู้ที่ถอนไปด้วยนะครับ ส่งมากันใหญ่ก็ได้100 กว่าเสียงด้วยกันนะครับ เราก็ดำเนินการไปนะครับ ในเบื้องต้นศาลรัฐธรรมนูญรับไว้ก็ ยังไม่สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เพราะว่า เอกสารที่ผมขอไปจากศาลแขวงปทุมวันเนี่ย มีแต่คำพิพากษา ไม่มีหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดนะครับ เพราะอะไรเพราะคดีมันถ้านับถึงวันนี้ก็25 ปีแล้วคดีเกิดปี 2538 นะผู้สาปัจจุบันที่ส่งมาให้ผมก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงใช่ไหมฮะ ที่จะมีคำพิพากษา นะ เพราะฉะนั้นศาลจึง ยังไม่สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ ไม่เหมือนกรณีคุณสำลีรักสุธี ของภูมิใจไทยอ่ะ เพิ่งพิพากษาเมื่อมกราคม 62เท่านั้นเอง นะมีนา 62 ก็มาสมัครแล้วเพราะฉะนั้นก็ มีหนังสือรับรองคดีที่สุดศาลก็สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปแล้วก็คงจะวินิจฉัยเร็วๆนี้นะฮะ ส่วนกรณีนี้เมื่อผมส่งพยานหลักฐานไปแล้วคุณสินะศาลก็ต้องส่งคำร้อง พยานหลักฐานที่ผมส่งไปให้คุณสิระ คุณสิระก็ให้การ มาศาลก็ส่งให้ผมนะให้ผมก็แก้คำให้การของคุณสิระไปว่าเฮ้ยประเด็นนี้ไม่ใช่ประเด็นนี้ไม่ใช่นะครับ อะไรต่างๆทำนองนั้นนะครับ ต่อมาผมก็ได้พยายามสืบ หาพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะครับ เพื่อให้มันชัดเจนยิ่งขึ้น ก็ สุดท้ายก็ส่งไป สักเดือนหนึ่งได้นะครับเคยมี ข้อเท็จจริงว่า ถ้าจะกำหนดวันนัดพิพากษาแล้วถ้าจะยื่นเพิ่มเติมนะต้องยื่นก่อน7 วัน นะครับผมก็ยื่นไปประมาณเดือนแล้วสุดท้ายนะครับพยานหลักฐานชิ้นสุดท้ายที่หามาได้อะไรทำนองนั้นนะครับก็รอวันเวลาท่านเอง ทีนี้ น้องถามว่า เราจะดำเนินการต่อไปอย่างไร วันนี้ศาลรัฐธรรมนูญ นะก็สรุปว่าคุณสิระขาดคุณสมบัติ ขาดตั้งแต่เมื่อไหร่ ขาดตั้งแต่วันที่ 24 มีนา 62 นะซึ่งพวกเราเป็นสมาชิกสภาผู้แทนกันนะวันหลังจากการเลือกตั้งก็ 24 มีนา 62 นะครับ เมื่อสิ้นสภาพตั้งแต่ 24 มีนา 62 ก็หมายว่า คุณสิระไม่ได้เป็นสสเลยนะครับ เมื่อไม่ได้เป็นสสเลยก็ต้องคืนเงินเดือนทั้งหมด นะคืนเบี้ยประชุมการวิการปปช.เบี้ยประชุมการวิการกฎหมาย นะ เคยใช้เงินสภาไปภูเก็ตไปที่ไหนนั่งคือบินไปทำอะไรต่างๆเบิกไป ก็ต้องคืนนะครับ นะเคยไปรักษาพยาบาลอะไรต่างๆนะ ใช้เงินของสภาไปก็ต้องคืนหมดที่เบื้องต้นนะครับ เพราะว่า ให้สิ้นสภาพตั้งแต่วันที่24 มีนาเนี่ยผลก็เป็นอย่างนั้น นะครับ เบื้องต้นนะครับ แต่แล้วจะเกิดอะไรต่อไปอีก คือหลังจากที่ผมยื่นศาลรัฐธรรมนูญแล้วผมก็ไปแจ้งความดำเนินคดีคุณสิระ ที่กกต.นะครับ แล้วผมก็ไปให้การ นะ หลังจากนั้นรวบรวมเมื่อรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมได้ผมก็ไปให้การ นะเพื่อมันชัดเจนขึ้น นะถ้าท่านสังเกต ข่าวย้อนนี้ไปประมาณ 2-3 อาทิตย์เท่านั้นเอง นะ ทางเลขากกต.ก็สรุปเรื่องนะครับ นี้ไปยัง กรรมการกกต.นะครับ ว่า คุณสิระผิดพ้นสภาพนะครับ แต่ว่ากรรมการกกต.ก็ยังไม่ยอมวินิจฉัย นะครับ วินิจฉัยแต่เพียงว่า ให้รอศาลรัฐธรรมนูญก่อน นะ อันเมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้ว กกต.ก็มีหน้าที่แจ้งข้อหาคุณสิระ ก็แจ้งข้อความเป็นเท็จ นะครับ ในการสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยเท็จยังไงก็เท็จว่าไม่เคย ต้องโทษจำคุกในคดีความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 98 วงเล็บ 10 เนี่ยละนะครับ โทษมันเป็นยังไงล่ะ โทษเหรอฮะ ก็ จำคุก ตั้งแต่1 ปีถึง10 ปี ไม่มีรอเลยนะโทษบอกจำคุก1 ถึง 10 ปียังไงก็ต้องต่ำที่สุดก็ต้องถูกจำคุก1 ปีนะครับ แล้วก็อะไรต่อมา ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง20 ปี ตอนนี้คุณสิระแกอายุ57นะ20 ปีก็เป็น77ก็ไว้มา77มาใหม่แล้วกัน ผมจะรอนะครับ นะ แล้วนอกจากนั้นล่ะ คุณสิระขอเครื่องราช ก็จะต้องแจ้ง ว่าไม่เคยต้องโทษไม่เคย นะผมขอหลักฐานไปที่เลขา สภา เลขาสภาส่งไปเลขาคณะมนตรี ผมเรียกเอกสาร จากเลขาคณะมนตรี นะครับรองเลขาไม่ให้อ้างนู่นอ้างนี่ นะไปถึงเลขาไม่ยอมให้ เดี๋ยวผมจะดำเนินคดีเลขากับรองเลขานะครับ นะที่ ปกปิดช่วยเหลือไม่ยอมให้เอกสารเพื่อช่วยเหลือในสิระเนี่ยไม่ให้ต้องถูกตัดสิทธิ์ไม่ต้องไปรับโทษอะไรต่างๆเหล่านั้นนะครับ แล้วย้อนกลับมา คุณสิระนี่ให้การเท็จที่ศาลรัฐธรรมนูญตลอด นะ ประการแรกที่ศาลส่งมาให้ผมก็คือว่า คุณสิระให้การครั้งแรกเลยว่า หลังจากที่ศาลพิพากษาแล้วเนี่ย นะเขาก็ประกันตัวไป เจรจากับผู้เสียหายผ่อนชำระจนเสร็จสิ้น เมื่อชำระจนเสร็จสิ้นก็มีการถอนฟ้องนี่มันเท็จ นะ เพราะมันชัดเจนว่า คือคนที่ไม่เคยเป็นผู้พิพากษาหรือไม่เคย เป็นพนักงานสอบสวนอย่างผมอาจจะยังไม่เข้าใจ ก็เมื่อรับสารภาพพิพากษาแล้วมันไม่มีอย่างอื่นเลย เข้าคุกอย่างเดียว จะไปประกันตรงตัวอะไรเราพอพิพากษาแล้วนะครับ เข้าคุกอย่างเดียวนะแล้วผมยังมีพยานอีกว่า วันที่พยานไปเบิกความเนี่ย เจ้าหน้าที่เรือนจำควบคุม ตัวนักโทษชายสิระเจนจาคะใส่ชุดนักโทษมาเลยใส่ตัวมาด้วย นะ มาต่อสู้คดี ศาลก็ถามว่าจะรับหรือปฏิเสธคุณสิระก็รับสารภาพ รับสารภาพศาลก็ตัดสินจำคุก8 เดือน ลดกึ่งหนึ่งเหลือ4 เดือน ให้ไปชดใช้ก็200,000นะ เสร็จแล้วก็เป็นไงก็เข้าคุกต่อก็มาจากคุกก็กลับคุกไป ถูกไหมฮะ ฉะนั้นที่คุณสิระบอกว่าให้ประกันตัวอะไรต่างๆนะไปเจรจาแล้ว ถอนฟ้องแล้วอย่างเงี้ย มันเป็นให้การเท็จต่อศาล เดี๋ยวก็ต้องมีการดำเนินคดีกันอีก นะและทราบว่านำพยาน อะไรต่างๆไปเนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปตรวจสอบดูชื่อไพบูลย์จะไม่ใช่นิติตะวันนะ ไพบูลย์อะไรก็ไม่รู้ไปเบิกความต่อศาลอย่างนู้นอย่างนี้เลยนะเท็จ เดี๋ยวโดนมันไปหมดนะฮะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนเนี่ย ที่ต้องดำเนินการก็มีอย่างนี้นะครับโอเคลืมอีกนิดนึง เมื่อ คุณสิระพ้นสภาพ กกต.ก็ต้องจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ ภายใน 45 วัน แล้วใครจะจ่ายในการเลือกตั้งล่ะ ก็ต้องจ่ายผมก็ไม่รู้เป็นเงินเท่าไหร่นะ แต่เห็นระหว่างเป็นสสนี่อวดร่ำอวดรวยอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้น นะ มากมาย ก็ไปจ่ายให้หมดก็แล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็น ตัวอย่างของ คนที่ไม่รู้จักตัวเอง นะ เคยถูกตำรวจจับ นะเคยถูกจำคุก ไม่รู้วันดีคืนดีกลับมาเป็นสสได้เลยกลางกับตำรวจหมด จำได้ไหมไปด่าตำรวจที่ภูเก็ต ไอ้มึงไม่รู้จักผมหรือไง ใครไม่รู้จักมึงวะ นะผมเป็นใครทำไมไม่มาต้อนรับ อย่างนู้นอย่างนี้ผมจะกลับเวลานู้นเวลานี้นะ บอกให้มาต้อนรับก็มาดูแล นะแล้วก็กลางไปทั่ว ที่สำคัญกลางกับใครไม่กลาง ก็กลางกับอดีตผบ.ตร.เนี่ย ใช่ไหม นะครับก็เลยต้องให้มันรู้ดำรู้แดงกันไป นะ25 ปี นะผมเห็นคนนู้นขุดคนนี้ขุดไม่ได้สักที นะแต่อย่างผมเนี่ย เป็นตำรวจทำหน้าที่สืบสวนสอบสวน นะครับดำเนินคดีผู้กระทำผิดตามกฎหมาย นะ กำนันพ่อไปซื้อที่ดิน นะ ทุจริตกันหัวกัน เมื่อก่อนผมไม่อยู่เมืองชล แค่มีบัตรชนเทพใบเดียวนะไม่ลงชื่อ ผมก็สืบสวนดำเนินคดีจนติดคุกไปได้ ในเรื่องคุณสิระเนี่ยจึงไม่ใช่เรื่องยากสำหรับผมนะครับที่จะหาข้อมูลเพียงแต่ว่า ถ้าคุณสิระรู้จักตัวเอง เป็นมิตรกับคนนู้นคนนี้ หรือเป็นมิตรกับตำรวจเป็นมิตรกับผมเรื่องนี้ก็ คงจะไม่เกิดหรอก นะครับ ถ้าเราย้อนกลับไปดู ตั้งแต่เปิดสภาใหม่ๆนะครับผมมีการตรวจสอบนายกรัฐมนตรีที่ถวายสัตย์ไม่ครบนะ พรรคพลังประชารัฐก็เลย ให้สสสองคนลาออก จากกรรมาธิการ แล้วก็ส่งคุณปรินาคุณสิระเข้ามาเป็นไง นะครับ เข้ามาแล้วก็เกิดเรื่อง ในห้องกรรมาธิการยกเก้าอี้มานั่งข้างผมด่าผมในนู้นในนี้ ถ้าเป็นข้าราชการตายไปได้พวกนี้ นี่พอเป็นสสมีเอกสิทธิ์นะครับ เราก็เลยต้องทนนั่งให้เขาด่า นะครับไม่เป็นไรแล้วก็มาเก็บกันอย่างเงี้ย นะพวกนี้โดนผมเก็บหมดเลยยังมีอีกหลายคน นะที่โดน นะแต่ไม่จำเป็นที่จะมาพูดมาบอกมากล่าวกันหรอกนะครับ